ทำไมจะไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวเปล่า ไปเที่ยวเปล่า ไปเที่ยวเปล่า
แม่ให้ทำกับข้าวแล้วน้องหิว ลูกค่อยหิวช่วยไปทำกับข้าวให้ลูกเขากินด้วย
ก็นี่ไง กินไปก่อนสิ
ไม่อิ่ม นี่มันแค่อะไรออเดิร์ฟ
<laughs> นี่อาหารหมาฉันมี <laughs> น้องตามทำไง
เอาไปด้วย
มึงเลี้ยงน้องอะ
เอาไปด้วยไปด้วยกันไหม
แย่งฉันกินทุกอย่าง ฉันก็ผอมสิเธอ
ก็จะเอาอันนี้กลับบ้าน
เอาไปดิ กำลังเก็บขนละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปลงเครื่องสไลด์ วันนี้ข้าวผัดไข่ดำจะใส่ผักคะน้าด้วย คุณหลานอยากกิน ใส่ซอสผัดสำเร็จรูปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลยจ้า ผงอร่อยนะจ๊ะ เพิ่มน้ำมันนิดนึง แล้วก็เติมซอสผัดสำเร็จนิดนึงนะจ๊ะ เพิ่มรสชาติให้กับผัก พริกป่น ใส่มีรสชาติเผ็ดปลาแรมปลาแรม แค่นี้จ้ะ อีพีทกูยังไม่ได้ภาพตอนมึงตักข้าวเลย อะไรวะ น้องอ้วนตักข้าวให้พ่อ
อือฮึ
อันนี้ของตัวเอง
ไม่กิน
ไม่กินผักนะจ๊ะ
ผักอันนี้ไม่อร่อย อืม
ผ่านไหม อ่อนเค็มไหม
ผ่าน แล้วว่าพอดีนะ
โอเค เอาข้าวไปให้ลุงแป๊บนึง
น้องกาย วันนี้ลืมหยิบช้อนมาให้ว่ะเอาช้อนในครัวเนาะ ครัวเรามีช้อนขอบคุณครับ
ป้ากินผักเสี้ยนด้วย
อืม
ผักเสี้ยนอ่อนๆน้ำพริกกากหมู
อืมของโปรด
พี่สาวโรยน้ำพริกอะไรเนี่ย
ปลาสลิด
แล้วมีต้นหอมด้วย มีมะนาวด้วย
อืม
ต้นหอมแนมลงไปด้วย อร่อยจังหู้
หรือกูด
ของเรา อืม
อืมโดด
อืม อร่อยมาก
โดดด้วย
พริกปลาสลิด
เมื่อวานป้ากินคนเดียวเลย อืม
อืม
ของเครื่องกรอบมาก
ใส่น้ำพริกเผากากหมูอร่อยมากเลย
อร่อยจริง อืม
อืม มีอยู่นะเศษเศษกากหมูเนี่ย
หมดแล้ว
ในนี้จี ในน้ำพริกเผาอ่ะ มันหนึบหนึบดีนะ
นั่นแหละอืม แต่ว่าพูดถึงแคบหมูเราไม่มีเลยนะนี่เราแคบกระจกมากินสักถุง กินไงข้าวยังอร่อย แคบหมูกระจกอ่ะ
น้ำพริกเผากากหมู
เพชร เพชร เพชร
อืม น้ำพริกเผากากหมูมันแบบ
อืมอืมอืม
ชูรสชาติข้าวผัดให้แบบอร่อยขึ้นไปอีกอ่ะ
อืม ยังจริงๆเนี่ย
ข้าวผัดวันนี้ผัดไม่ไม่จัดมากไงปกติผัดจัดวันนี้นะ
มันก็เอาน้ำพริกปลาสลิดใส่นี่แหละ
อืม อร่อยว่ะ อยากกินชาว่ะ
มันเข้ากับข้าวผัดเนี่ย
อืม
แต่ข้าวผัดแล้วก็โรย
จิ้มนี่มา
กินแหนมผัดข้าวผัดไข่อ่ะ เรากินนะคะเราก็จะดึงนี้เราก็ก็นั่งคิดอะไรไปเพลินๆอืมน่ากินอืมวันนี้
อ๋อนี่คือท่าที่จะกินใช่ไหม
เดี๋ยวเย็นนี้จะกินอะไรดีเนาะ
เออแล้วเย็นนี้ทำอะไรกินนะ
ไม่จำไม่กิน
เย็นนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันเนาะ
อืม
โอเค
ไม่นะอ้าวนี่สับปะรดเหรอ
ร้านฝากเงินมาคืนยี่สิบนะคะกล้วยมันได้แค่จุดเล็กได้ค่ะขอบคุณค่ะกล้วยมาก่อนแล้ว
อันนี้กล้วยปิ้งพี่จีเอา กล้วยทับ เขามีมะพร้าวอ่อนมาให้ด้วยนะ
อืม
อืม
เสียง
อืม
สงสารแจ็คมากเลย แจ็คก็ชอบเนาะ เอาไปเรียกไม่เรียกเปลี่ยนชื่อทุกวัน ความขึ้นทั้งวัน
อืม เป็นร้านนี้ มันไม่เหนียวอ่ะเพื่อน อืม
นั่งมันไปถึงไอ้นู่นเลย
ทำไมรู้สึกอิ่มอ่ะ
กินอะไรไปมั่งกินแค่ไม่กี่อย่างเองไม่ใช่เหรอไหนลองไล่ดิ
เออ ตื่นเช้ามาเมื่อกี้กิน โอนตินหวานน้อยไปแก้วหนึ่ง
ขนมปังไส้กรอกไปชิ้นหนึ่ง กินน้ำเปล่าไปลิตรครึ่งละ แล้วก็มาที่นี่ผัดข้าวผัดข้าวผัดไปหนึ่งจาน กินกล้วยทับไปครึ่งถ้วย กินข้าวซอยไปหนึ่งถ้วย กินกล้วยปิ้งไปหนึ่งลูก กิน
น้ำไปหนึ่งแก้วดูดิเยอะที่ไหน
อืมอิ่มไหมนี่น้ำเปล่า
อืม ว่าแล้วเชียไม่น่ากินน้ำเปล่าเยอะเลยกินทำไมต้องลิตรครึ่งพื้นที่ลิตรครึ่งนี่ใส่ของได้อีกโอ้ย เครียด ขอโทษเพื่อนๆนะที่ทำให้ผิดหวังที่เรากินแค่นี้ เรากินมันน้อยนิดเหลือเกินเหมือนแมวดมเหมือนมดตอม
ไร้
พระเจ้า
ไร้ซึ่งอย่าง
อย่าลงโทษแพนเลย
ไร้ซึ่งอย่างอาย
ไปไหน น้องจะไปไหน น้องจะไปไหน คอย นางชอบแทะ อืม ไม่กล้าสาธุเลยกลัวท้องจริง รุ่นนี้แล้วมานั่งท้องไม่ไหว <laughs> เลี้ยงลูกอ่อนไม่ไหวแล้วรุ่นเนี้ยอืม สั่งมาให้เพื่อนสั่งออนไลน์มาไม่ไปไหน
เนี่ยสั่งเล่นๆนะ
กลัวได้นะพี่จีนะ
อืมพอได้ถ้าสั่งสั่งพี่จีนี่ได้แน่นอน
โอ้ยปลากระป๋องน่ากิน
ไม่จำไม่จำหมิวเนี่ยไม่จำจริง
อ้าวป้าลืมเปิด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้พี่ดาไปล้างมือมา เมนูเย็นนี้นะคะยำปลากระป๋องแล้วก็ปลาสลิดทอดจ้าฝีมือคุณป้าแก้วมณีคนสวยเพราะว่าแพนทำมาใส่แค่นี้ไม่ใส่น้ำปลาแพนก็จะใส่เพราะแพนรู้สึกว่ามันเค็มแล้ว แพนจะใส่เอ่อมะนาว
คนก็ชอบกินแบบนั้นเนี่ยสะดวกแบบนั้น
อืม ก็แล้วแต่ถนัดอ่ะเพื่อนกินไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกปากเราท้องเราไส้เราพุงเราไม่ผิด
อืมใช่ ไม่ผิด
จะใส่น้ำตาลสามโลเรื่องของเรา
จะใส่น้ำตาลสามโลแล้วเททิ้งเรื่องของเรา
อืม อืม ใครที่เห็นแล้วรู้สึกเดือดร้อน ก็ปล่อยเขาไปเป็นเรื่องเป็นเป็นความเครียดของเขา อืมอร่อย เอาช้อนส้อมมาสองคำ อืม อร่อยมากเลย กล้องสองกล้องเหมือนดาราเลยกู เคยเห็นดาราไหม
ปลากระหลี่ไม่พริกไม่เคียวมา อืม อืมอร่อย
เอานั่น
โคตรอร่อยเลย
นี่ก็ตาก
อืมหุยไม่อยากกินเลยอ่ะ อ้วนแน่ๆเลย หุย มีทั้งแป้งมาทั้งแป้งหนาไม่อยากกินเลย
กินสองโล อร่อยปะ
อืม หน้าอะไรวะ
พะโล้ชีส เบคอน
อืม
อร่อยนะไม่ต้องจิ้มอะไรเลยแหละ
อ้วนแน่ๆเลย เค็มจัง แม่มันเค็มไปนิดนึงพี่
ชีสไง
แต่ชอบขอบมันนะ ขอบมันจะร้อนๆกรอบๆอืมขอบเลยที่ผาย
โอ้ย
ตรงหน้ามันเค็ม ไม่ใช่หน้าบ้านนะเจ๊วัน หน้าบาน อืม
ไม่มีใครด่าแพรหรอกนอกจากพี่
พี่จีไม่ด่าแพรหรอกเพราะว่ามันเป็นของที่อ้วน แพรกินไม่หมดก็คือตรงนี้คือแป้ง
ปลอม
อืม อืม แป้งบางอร่อยมาก
อย่าร้องนะ
แป้งบางอร่อยมาก
มีแต่อะไรมาให้เนี้ย
เอามึงพูดไปมึงอัดอั้นอะไรในใจมึงพูดมา มึงอัดอั้นอะ
ไม่พูด
มึงอัดอั้นอะไรมึงพูดมึงพูดพูดไม่ให้หมด
ไม่พูด
ป้าดูเขาสิ เขาว่าหนู ป้า หนูจะไปฟ้องลุงไก่
ว่าน้องทำไมอ่ะ
เห็นไหม ว่าน้องทำไม ลูกคุณหนูอย่างเรา กำลังจะโดนจับอาบน้ำแห้งนะจ๊ะ วันนี้ที่โดนจับอาบน้ำแห้งเพราะว่าคุณเขาวิ่งออกไปนอกบ้านค่ะ คุณพ่อไม่ชอบ ฉีดแล้วก็เช็ดนั่นแหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวจะ ชื้นๆหน่อยเดี๋ยวไปเอาไดร์มาเป่าก่อนนะจ๊ะ